เวลาผมพูดเรื่องจีนกับเรื่องสหรัฐอเมริกาเนี่ยผมมักจะอธิบายปัญหาข้อขัดแย้งในทะเลจีนตอนใต้ข้อขัดแย้งของจีนและอเมริกานั้นเนี่ยกลายเป็นว่าตอนนี้ต่างฝ่ายต่างพยายามโชว์กล้ามของตัวเองอเมริการะดมพันธมิตรต่างๆเพื่อมาร่วมในการยันจีนเอาไว้ดึงอังกฤษเข้ามาอังกฤษส่งเรือบรรทุกเครื่องบินควีนอลิซาเบธเข้ามาในทะเลจีนตอนใต้มีบางลำก็วิ่งเข้ามาเพื่อขอมาร่วมซ้อมรบกับประเทศไทยออสเตรเลียก็เข้ามาออสเตรเลียล่าสุดกลายเป็นคนที่รับใช้อเมริกาเต็มตัวอเมริกาก็เลยใช้ออสเตรเลียเป็นตัวยันจีนด้วยการมอบหมายเทคโนโลยีทางด้านเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ให้กับทางด้านออสเตรเลียไปนั่นคือแนวรบทางด้านอาวุธกำลังต่างฝ่ายต่างโชว์กล้ามมันมีอีกแนวรบหนึ่งซึ่งท่านผู้ชมอาจจะคิดไม่ถึงแล้วก็หลายๆท่านนักวิเคราะห์ต่างๆไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้เลยผมไปเจอข้อมูลหลายข้อมูลซึ่งน่าสนใจมากท่านผู้ชมข้อมูลแรกในขณะนี้เนี่ยทางจีนปฏิเสธที่จะซื้อพันธบัตรของอเมริกาอีกต่อไปนอกจากไม่ซื้อแล้วยังทยอยค่อยๆขายพันธบัตรอเมริกาที่จีนยังถืออยู่เป็นจำนวนล้านล้านเหรียญสหรัฐทยอยขายออกไปในขณะนี้เนี่ยค่าเงินดอลลาร์ทางสากลค่อนข้างอ่อนขณะที่เงินหยวนนั้นแข็งเอาแข็งเอาวันนี้จีนได้เปิดแนวรบทางเศรษฐกิจกับอเมริกาแล้วเป็นเศรษฐกิจมหภาคประการแรกเนี่ยท่านผู้ชมครับอเมริกาสมัยก่อนพอมีเงินเหลือก็ให้จีนเนี่ยหรือขอให้จีนซื้อพันธบัตรมาจีนซื้อพันธบัตรเสร็จอเมริกาก็เอาเงินที่กู้จากจีนในรูปแบบพันธบัตรเนี้ยที่ได้เงินจากค่าซื้อพันธบัตรที่จีนเอาไปเก็บเอาไว้เอาไปปล่อยให้กับธนาคารหรือที่เขาเรียกว่ากลุ่ม Wall Street พวกนี้จะมีเงินเหลือเยอะพวกนี้ก็ผ่องเงินออกมาลงทุนในต่างประเทศการผ่องเงินมาลงทุนในต่างประเทศในโลกนี้ขณะนี้มีประเทศจีนประเทศเดียวที่พวกนี้เข้ามาแล้วได้เป็นกอบเป็นกำเพราะว่าตลาดประเทศจีนใหญ่มากท่านผู้ชมจำได้ไหมฮะไม่ว่าจะเป็นอาลีบาบาไม่ว่าจะเป็นเทนเซ็นไม่ว่าจะเป็นบริษัทที่ทำในเรื่องการเรียกแท็กซี่ของจีนหลายแห่งหลายแห่งไฮเทคของจีนนั้นเงินพวก hedge fund พวกนี้มันก็มาลงทุนเลยก็เงินก็ออกมามาทิ้งที่จีนแต่ตอนนี้ตลาดจีนตอนนี้เริ่มแห้งละเพราะว่าตั้งแต่อเมริกาตั้งแต่ประเทศจีนเริ่มมาเคกบาลแจ็คหม่าอาลีบาบาจัดการกับบริษัทไฮเทคทั้งหลายเอาเรื่องของความมั่นคงเข้ามาเกี่ยวข้องทำให้มูลค่าของบริษัทไฮเทคต่างๆเหล่านี้ท่านผู้ชมหายไปจากตลาดเป็นจำนวนเงินเกือบสองล้านล้านเหรียญสหรัฐนั่นคือเงินใครขาดทุนล่ะเงินที่นักเล่นหุ้นทาง Wall Street หรือพวกเขาเรียก hedge fund เอามาลงเนี่ยเจ๊งหมดปรากฏว่าตอนนี้เงินที่อเมริกาเหลือเงินคนพวกนี้เหลือแต่ไม่กล้ามาลงทุนในบริษัทไฮเทคในจีนอีกต่อไปเพราะว่าลงทุนแล้วหายลงละหายนั่นเรื่องที่สองละเรื่องที่สามท่านผู้ชมครับอเมริกาตอนนี้เงินเฟ้อขึ้นเร็วมากเงินเฟ้อเนี่ยก็คือว่าของมันแพงขึ้นแต่มูลค่าของของได้เท่าเดิมเหมือนกับสมัยก่อนเนี่ยสมัยผมเด็กๆเนี่ยเรากินก๋วยเตี๋ยวชามละห้าบาทสิบบาทวันนี้ก๋วยเตี๋ยวชามละห้าสิบ หกสิบบาทแต่ได้เหมือนเดิม ได้เส้นเท่าเดิมได้ลูกชิ้นปลาเท่าเดิมได้ถั่วงอกเท่าเดิมส่วนต่างตรงนี้คือเงินเฟ้อด้วยเหตุนี้เนี่ยจีนต้องการจะส่งเงินเฟ้ออันนี้คืนไปให้อเมริกาให้หมดวิธีการจีนทำเนี่ยเมื่อปีที่แล้วหรือเมื่อประมาณสักปีนี้เองอ่ะผมเคยพูดในรายการนี้แล้วท่านผู้ชมว่าจีนเนี่ยเป็นผู้ส่งออกเหล็กรายใหญ่ที่สุดในโลกต่อมาภายหลังจีนระงับการส่งออกเหล็กทำให้มูลค่าเหล็กขึ้นมาสูงมากพอมูลค่าเหล็กในโลกนี้สูงมากก็ทำให้ต้นทุนการก่อสร้างสูงตามไปนั่นคือที่มาของต้นทุนการก่อสร้างของอเมริกาสูงขึ้นมากว่าเดิมเพราะว่าเหล็กเป็นองค์ประกอบสำคัญที่สุดองค์หนึ่งในการก่อสร้างในการเป็นองค์ประกอบการก่อสร้างทั้งหมดต้องใช้เหล็กเยอะมากและยิ่งโจไบเดนพยายามจะขอเงินจำนวน หนึ่งจุดสอง ล้านล้านเหรียญสหรัฐจากสภาคองเกรสเพื่อเอามาพัฒนาปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานถนนสนามบินสะพานต้องใช้เหล็กทั้งนั้นแม้ต้นทุนอเมริกาจะสูงนี่ข้อหนึ่งอีกข้อหนึ่งที่ชัดเจนแต่ไม่มีใครพูดท่านผู้ชมครับจีนส่งออกไปอเมริกาในช่วงที่อเมริกาตั้งเป้าเอาไว้ว่าจะเพิ่มภาษีจีนจีนก็ใช้วิธีการลดต้นทุนของตัวเองลงมาคือพูดง่ายๆว่าให้มีกำไรที่เคยกำไรสิบบาทลดกำไรเหลือแค่บาทเดียวให้กำไรน้อยที่สุดแต่ขอให้ยังส่งออกต่อจีนล่าสุดสั่งดัดหลังอเมริกาละจีนหลังจากที่มีสงครามทางเศรษฐกิจกับนายทรัมป์มาจนกระทั่งต่อมาในไบเดนจีนเห็นว่าห่วงโซ่อุปทานหรือที่เขาเรียกว่า supply chain นั้นที่คนกังวลว่าเฮ้ยโลกนี้หรืออเมริกาต้องพึ่งสินค้าที่นำเข้าจากจีนเยอะมากจนเกินไปอเมริกาก็เลยไปส่งเสริมให้เวียดนามผลิตสินค้าที่จีนผลิตส่งเสริมให้ไทยทำส่งเสริมให้ฟิลิปปินส์ทำให้คนโน้นทำความที่จีนมันใหญ่มากจีนมีฉายาว่าเป็น World Factory เป็นโรงงานอุตสาหกรรมของโลกไปส่งเสริมไงก็ตามเนี่ยห่วงโซ่อุปทานที่ไปส่งเสริมมาแทนสินค้าจีนแทนได้ไม่ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ท่านผู้ชมหรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุดแปลว่าอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อเมริกายังต้องพึ่งสินค้าที่นำเข้าจากจีนทีนี้พออเมริกาขึ้นภาษีปั๊บเนี่ยจีนก็ลดราคาของตัวเองลงมาเพื่อให้กำไรน้อยลงณวันนี้จีนบอกไม่ต้องลดราคาแล้วให้ตั้งราคาตามอัตราเงินเฟ้อของอเมริกาคือถ้าเงินเฟ้ออเมริกาขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ ก็เพิ่มอีก สามเปอร์เซ็นต์ เลยอเมริกาไม่มีทางเลือกต้องซื้อเพราะว่าห่วงโซ่อุปทานพวกนี้คือสินค้าที่อเมริกาต้องสั่งเข้าจีนตลอดเวลาสังเกตได้อย่างท่านผู้ชมท่าเรือที่เมืองลองบีชแคลิฟอร์เนียมีเรือจีนอยู่ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ ลำลอยทะเลอยู่รอส่งสินค้าเข้าอเมริการออยู่แสดงว่าอเมริกายังต้องการของพวกนี้มากสิ่งที่จะเกิดขึ้นท่านผู้ชมครับก็คือว่าเงินเฟ้ออเมริกาก็จะเริ่มพุ่งสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นละมีเงินขอกู้เงินจีนโดยผ่านการขายพันธบัตรจีนไม่ซื้อดอลลาร์อ่อนตัวลงต้นทุนของการสั่งสินค้าสูงขึ้นและไม่มีทางทำแล้วก็ไบเดนไม่กล้าลดภาษีที่ทรัมป์ตั้งเพราะการเมืองในสหรัฐอเมริกาเพราะริพับลิกันกำลังจับตาดูไบเดนถ้าไบเดนจะแก้เกมด้วยการลดราคาลดภาษีของสินค้าจีนเข้ามาจีนก็ในหนึ่งจีนไม่สนใจลดหรือยังหรือลดไม่ลดภาษีแต่จีนบอกให้ตั้งราคาตามเงินเฟ้อของอเมริกาเพราะฉะนั้นแล้วจะลดภาษีหรือไม่ลดไม่มีความหมายก็คือเงินเฟ้อเท่าไหร่ก็บวกเข้าไปใน ราคาสินค้านั้นนี่คือแนวรบทางมหภาคท่านผู้ชมต้องรู้นะครับท่านผู้ชมลองคุยกับคนที่รู้เรื่องทางเศรษฐศาสตร์ว่าระเบิดนิวเคลียร์ลูกหนึ่งยังไม่น่ากลัวเท่ากับเงินเฟ้อยุโรปนี่กลัวเงินเฟ้อจนใจแทบขาดเหตุผลหนึ่งที่อเมริกาเงินเฟ้อต่ำมากก็เพราะว่าเขาส่งออกเงินเฟ้อในรูปของการลงทุนด้วยเงินดอลลาร์มาที่ประเทศจีนให้ประเทศจีนรองรับไปเท่ากับว่าจีนแบกรับภาวะเงินเฟ้ออเมริกาเพื่ออเมริกาจะได้ไม่ต้องมีเงินเฟ้อวันนี้จีนอีบอกว่าอ้วไม่เอาเรียกว่าเรียกผ้ากันหรือได้แล้วงานนี้นี่แหละครับท่านผู้ชมครับนี่คือแนวรบที่กำลังเกิดขึ้นถ้าท่านผู้ชมไม่สังเกตให้จำรายการนี้เอาไว้ว่าผมได้เตือนไว้แล้วพูดไว้แล้วแล้วระยะยาวท่านผู้ชมครับอเมริกาแพ้แน่นอน